ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางน้องปู งวดก่อนเพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นถูกรถชนอยู่ในบ้านไปซื้อของ แต่ว่าบ่ตายทะเบียนรถก็จำบ่ได้ งวดนี้ รถคันที่ชนแม่เพิ่นนั่นเพิ่นจำทะเบียนได้แล้ว จะเป็นทะเบียนตัวใดที่ชนแม่เพิ่นนั่นลองไปตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาตามแม่ตุ๋ยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าได้ยินข่าวว่าน้องปูเพิ่นได้ทะเบียนรถมาแล้วนะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดคือได้ทะเบียนรถมาเพราะว่าตอนนั้นเขาถามเพิ่นบ่ได้เด้เนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นจำบ่ได้
วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นรถคันที่เพิ่นส้นนั่นบ่
เห็นรถคันที่ชนแม่เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นจำได้แล้ว พอดีมันแล่นรถคันนั้นมันแล่นผ่านหน้าโรงเรียนเพิ่นเลยว่าเพิ่นจำได้
ผมเลยเห็น
อ่า
เห็นก็เลยจำได้เนาะ
ค่ะ
อืมพี่น้อง เอฟ ซี ถามหลายหลายๆเด้ว่าเออทะเบียนรถตัวใดจำได้บ่
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าเลขบ้านนำ
ค่ะ
<laughs> ก่อนอื่นก็ก่อนสิเว้าเรื่องทะเบียนบ้านเนี่ยทะเบียนรถทะเบียนบ้านเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เฮาก็มาย้อนเอาความฝันก่อนเดี๋ยวพี่น้องผู้เพิ่นท่านได้เบิ่งเพิ่นสิจำบ่ได้
ค่ะ
เอาแม่ตุ้ยอันน้องปูเพิ่นฝันจังไดเว้าฟังไหมนะ
เพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นเข้าไปซื้อของในบ้านแล้วถูกรถชนถูกรถชน แต่ว่าก็บ่ตายดอกเพิ่นว่าถูกรถชนจำบ่ได้ว่าทะเบียนรถน่ะมันแม่นคันใดจั่งซี้นะแต่ว่ารู้ว่ารถชนแม่น่ะแต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้ตายว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ฝันสั้นๆส่ำนี้ล่ะ
เด้ออันส้นในหมู่บ้านเนาะแม่นบ่
ค่ะในหมู่บ้านเพิ่นเข้าไปซื้อของว่าซั่น
อ๋อบ่แม่นบ้านเพิ่นเนาะ
บ่แม่นบ้านหม้องนี้เดะในบ้านในหมู่บ้านเราพู้นแหม้
โอ อันทะเบียนบ้านเพิ่นจะจักบ่
รู้จัก
ทะเบียนใด
หนึ่งสองหก
ขอหนึ่งสองหกเด้อนะครับ
ออกไป
ออกแล้วสองหกเนาะแม่นเนาะ
ค่ะ
โอ้แต่ว่าก็บ่เกี่ยวหรอกว่าเพราะเป็นในส้นในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะแม่นส้นอยู่บ้านของในส้นในหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วบ้านนี้เพิ่นเลยเฮ็ดจังได๋ก่อนมันคือจำทะเบียนได้บัดเนี่ย
พอดีเพิ่นว่ารถคันที่มันชนแม่เพิ่นนั่นแล่นผ่านหน้าโรงเรียนเพิ่นก็เลยเหลียวเห็นเพิ่นเลยจำได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อื มน้องปูเนาะน้องฝั่งคน
จ้ะ
น้องปูเราเป็นคนฝันแม่นผู้หนึงนะครับ แต่ว่าเพิ่นฝันนำไปก็มักไป เขาหลายบอกเนาะหาเทียกับไปธกส
ค่ะ ค่ะ
หาเทียกับรัฐบาลไทย
ค่ะ
หาเทียกับลาวเนาะ
ค่ะ
เฮาก็แล้วแต่พี่น้องจะมักแต่ที่แน่ๆก็คงเป็นไทยล่ะ
ค่ะ
เพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็ฝันไปไทยเนาะแต่ว่าไปอันเรื่องนึงก็ไปว่ากันไหมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องมาไทยก็เสียวนะครับทะเบียนรถตัวใดแม่ตีพ่อจำได้ว่าล่ะเพิ่นว่า
ทะเบียนรถเพิ่นนั่นสี่เจ็ดสองเพิ่นจำได้คักแล้วเพิ่นว่า
สี่เจ็ดสอง
ค่ะ
ข้างหน้ามีบ่เพิ่นว่า
เพิ่นเห็นสามตัวตั้งท้ายมันเพิ่น
เพิ่นเห็นแต่สามตัวท้ายเห็นบ่ตอนแล่นไปน่ะ
ค่ะเห็นแต่ ค่ะ
อืม
เห็นแต่สี่เจ็ดสองจำได้แต่สามตัวแค่นี้ล่ะท้ายมันเพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นมาบอกตอนไหนล่ะ
เพิ่นมาถ่ารถไปโรงเรียนมื้อเช้าเพิ่นมานั่งอยู่นี่เพิ่นเลยว่าจำได้แล้วจำได้แล้ว
อืม โอ้ดวงดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
อ้าวก็ย่าน เอฟ ซี บ่ได้พอดีแหละน้องปูเพิ่นได้มาแล้ว
ค่ะ
ชัดเจนแล้วเรื่องตัวเลขนะครับบัดนี้
ค่ะ
เป็นทะเบียนรถ สี่เจ็ดสองนะครับ
ค่ะ
ก็ตัดสี่เจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สองสี่เนาะ
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นจำได้ครั้งแล้วเพิ่นว่า
อายุแม่เพิ่นผู้ถือส้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
พ่อซอกเกิดเนี่ย
พศเกิดอันสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อืมวันเกิดจำได้วะ
มันเกิดจำบ่ได้
วันเกิดจำไว้เนาะนะครับแม่ตุ้ยนี่เป็นเรื่อยเป็นเรื่อยได้เป็นน้องเหรอ
เป็นเอื้อย
เรื่อยล้านว่า
ค่ะ
ห่างเราจะคนหรือต่อกัน
ห่างกันสองปี
โอ้เราต่อเจ้าเตะ
แม่น
อืมเป็นผู้ต่อเจ้าเนาะ
ห่างกันสองปีค่ะ
อืมนะครับก็เป็นน้องแม่ตุ้ยนะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับแม่ติ๋ม แม่ติ๋มนี่เป็นแมวน้องปูเด้อนะครับผู้ฝันผู้ลูกฝันว่าส้นแม่นี่แหละนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเลขนี่ก็ชัดเจนแล้วล่ะสี่เจ็ดสองเนาะ ตัดให้ เจ็ดสี่เจ็ดสองสองสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อายุแม่ก็ห้าสิบเจ็ดปีเกิดพศสองพันสิบเอ็ด ตามนี้เป๊ะเลยเนาะเดี๋ยววันน้องปูเด้
น้องปูเพิ่นก็สิเพิ่นอยู่ปหกเนี่ยสิบสองปี
ก็ ก็สิบสองปีเนาะนะครับอืม เอาก็ชัดเจนทุกเนี่ยทุกมุมละนะครับ
ค่ะ
พี่น้องคงก็จะได้ตัวเลขแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็สิ โชว์ตัวเลขได้บ่นี้แม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
เอานะครับ เอาเบิ่งว่ารถทะเบียนใดนะครับกับแม่เพิ่นอายุเท่าไหร่ ก็โชว์เลยเด้อแม่ตุ้ยอะนะครับแม่ตุ้ยโชว์เลย
อืมจั่งซี้
เอาโอเคได้การโชว์สำนันละเห็นแล้วนะครับอืม เอาก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับ ทะเบียนรถนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ทะเบียนรถสี่เจ็ดสอง
ค่ะ
เอ่อตัดให้เจ็ดสี่เจ็ดสองแล้วก็สองสี่ มาเลยวงให้สี่เจ็ดกับเจ็ดสองได้ไหมตุ้ย
ค่ะ
สองสี่ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับออก ของรัฐบาลไทยวันหันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอายุแม่เพิ่นเนี่ยห้าสิบเจ็ดปีเกิดสองห้าหนึ่งหนึ่ง วันเกิดจำไม่ได้เด้อนะครับก็เป็นแนวทางของน้องปูในวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาย้ำอีกทีนึงเพราะว่าเพิ่นได้ทะเบียนรถมาแล้วเด้อนะครับ สามตัว โอ้ยงามเนาะ
ค่ะ
อืม ไปตุ้ยมากตัวใดเลยน้องปูนว่ามากตัวใดว่าเพิ่นบ่ฟังว่า ก็เด้อ
เพิ่นนั่นเพิ่นคุยกับตาลีบ่รู้ว่าเพิ่นมักตัวใด
เจ้โอ้เพิ่นบอกตาลีเนาะ
เพิ่นบอกตาลี
อืม
ตาลีก็เลยเขียนใส่สมุดไว้ว่าซั้น
ไว้ให้ถามพี่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
นะครับเอาลงแล้วแม่ตุ้ยเฮานะครับ โอ้ น้องปูนี่มันคนฝันแม่นได้ใดว่าแม่ตุ้ย
ค่ะ
แม่นบ่
เพิ่นก็แม่นอยู่เดะ
อืม ส่วนใหญ่ไปเขาไทยเขาลาวเขาอะไรก็ได้ก็
งวดเพิ่นฝันที่แรกมันไปเข้าลาวดีอยู่เดะ
อืมเรียกรถมันบ่
<laughs> เข้าลาวสองงวดแม่นอยู่ที่ว่าเลขรถเพิ่น
อืมแล้วก็เรียกไทยนำนี่เนาะ
ค่ะ
ไทยก็ถือว่าเคยให้พอลี่สองศูนย์
ค่ะ
แล้วก็มี หลายๆงวดอยู่
ค่ะ
ก็ทั้งไทยทั้งลาวหรอวะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า เฮาก็สิ เน้นเป็นไทยแหละไปเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืมเพราะว่าบ้านเฮาก็ส่วนใหญ่ก็ฝันไทยๆเนาะ อันเทียพูดได้มักลาวก็ไปซื้อเนาะ มันก็บอกว่าถึงเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ว่ามันจะออกตัวใด ก็ถือว่าเป็นความฝันมันฝันหน่อยๆไหม ฝันมาหลายคือหมู่
เพิ่นฝันแต่เพิ่นเห็นทะเบียนแค่นี้นึงเนาะ
อืมอืมเรื่องเพิ่นก็ไปเรียนแตาเช้าเขาก็บ่ได้ถ่ายให้ เลยให้แม่ตุ้ยเราแทนเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ยิน เอฟ ซี ว่าอยากเข้าไปตามพอพดอยู่เด้
อืม
พอพดพอสุพด
โอ้โทรหาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่างบ่
เพิ่นยากเนาะช่วงนี้เนาะเฮาต้อง
คือว่าไปไปยามมื้อแลงเพิ่นจัง
ใส่เฮาต้องไปนำแรงไปตุ้ยถึงสิได้เลยพอพด
กะว่าเพิ่นเลิกงานติ
อืมๆพอพดก็แม่นสองงวดแล้วเด้
เพิ่นแม่นเด้เนาะ
งวดแรกก็สี่เจ็ดเนาะ
ค่ะ
งวดต่อมาเออมันสี่หกสี่เจ็ดนี่ล่ะเอาสี่หก
เพิ่นว่าเลขเพิ่นสิมาของเก่าน่ะเด้
เดี๋ยวสอนบอกว่าของเก่าเนาะ
ค่ะ
เอ๊ะก็มาของเก่าอีหลีครับของเก่าเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ออกเทิงสองหกออกเทิง สองสี่เนาะ
ค่ะ
เอาบัดนี้เฮาก็ตามงวดสามนี่ตามให้เด้อนะครับ
ค่ะ
เพิ่นปัญหานะพดเดี๋ยวนี้คือเราเห็นงานนำมาเว้นบ่ค่อยว่าง
ค่ะ
ก็เลยเสนอมาให้พี่น้อง
ไปตามยามมื้อแลงล่ะบัด
ติดตามน้ำแรกให้เด้อนะครับส่วนอาจารย์อ้วนเดี๋ยวก็ติดตามให้คือกัน
ค่ะ
หลายท่านหลายอาจารย์ได้ติดตามให้เด้อนะครับ
ค่ะ
อืม พ่อหลอดนี่เป็นทำไมบ่ได้เทียเนาะพ่อหลอดเนาะ พ่อหลอดเลขเล่ามันแม่นนะ
เลขลาวแม่นเนาะ
เออแต่ว่าท่านได้นะ
ไปมื้อนี้แม่นบ่
จังว่าเป็นนี่สิลองเบิ่งหาได้เนาะ
หาหาเลาฝันเนาะ
หาได้เล่าสุกเนาะไม่ตื้อเนาะ
ลาวมื้อสิออกมื้ออื่นนี่เนาะ
อืมเดี๋ยวไปตามให้เด้อนะครับ เขาพอคมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็มาตามให้เอ้าไม่ตื้อ สรุปมันตัววางวันนี้เรียกน้องปูเพิ่นฝันจังไดแน่ได้เลขตัวใดแน่เอาว่าเพิ่นฟังไหมนะ
สรุปน้องปูงวดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นจำทะเบียน
แม่น
อ๋อ
เลี้ยงแม่ตัวเนาะเอ้ย
เรียกสรุปแต่เริ่มแรกอะ
เออ
เพิ่นฝันว่ารถชนแม่เพิ่นเข้าไปเข้าไปซื้อของในบ้านในหมู่บ้าน ก็เลยเห็นรถชนแม่ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่อั่นบ่ตายดอกว่าซั่นแต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นก็ว่าเพิ่นจำบ่ได้ ฝัน
ในคลิปแรกเนาะ
ค่ะ
เขาก็เลยลงอายุแม่ให้
ค่ะเพิ่นก็ฝันซ้ำนี้บัดนี้เที่ยวสองมาเพิ่นเลยมาฝันว่าเพิ่นจำได้แล้วทะเบียน
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นเที่ยวสอง รถผ่านโรงเรียน
รถผ่านโรงเรียน
โอ้ย
รถผ่านโรงเรียนเพิ่นเลยเพิ่นเลยว่าเพิ่นจำทะเบียน คันที่ว่าชนแม่เพิ่นได้แล้ว อั่นเพิ่นว่าจำได้สามตัวเพิ่นว่า จำได้คักแล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเลยว่า
เพราะว่าเพราะว่ารถเรียนผ่านหน้าโรงเรียน
ค่ะ
ก็เลยเห็นป้ายทะเบียนบ่
เพิ่นเลยเห็นป้ายทะเบียนเพิ่นเลยว่าเพิ่นจำได้
เลขตัวไหน
อันสี่เจ็ดสองเพิ่นว่าจำได้คัก
อ๋อจับได้ครับกันเนาะ
จำ จำได้แต่ท้ายมันสามตัวเพิ่นว่า
อ่ะโชว์เลยเป็นตัวห้าวันเนี่ย
ที่ว่าสี่เจ็ดสองค่ะ
อ่าได้ละอ่าสี่เจ็ดสองเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมสี่เจ็ดสองเป็นทะเบียนรถที่น้องปูเห็นรถแล่นผ่านหน้าโรงเรียนเด้อนะครับคันที่ส้นแม่เพิ่นมันว่าสี่เจ็ดสองจำได้แล้วสามตัวนะครับ เลขกับสี่เจ็ดเจ็ดสองสองสี่นะครับตามให้อายุแม่เพิ่นก็ห้าสิบเจ็ดปีนะครับเกิดพศสองห้าหนึ่งหนึ่งเด้อนะครับวันเกิดนี่ไม่ตื้อจำบ่ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ชัดเจนเนาะเรื่องตัวเลขเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
หางวันนี้ก็โชคให้มันนะแม่ตุ้ยเด้อนะครับ
ค่ะ
เอาความฝันน้องปูมาแบ่งปันนะครับ
ค่ะ
มาเลยกับแม่ตุ้ยก็นำเสนอแต่ในทางดีเนาะ
ค่ะ
ได้มากแล้วก็โซ่ไปสั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจังใดมือใดมือหนึงเห็นเพิ่นสิจับเพิ่นคุยให้เนาะ
ค่ะ
ถามจากปากเพิ่นอาจจะชัดเจนกว่านี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแนวทางเขาไปตัวเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ได้มาจากใดก็มาแบ่งปันจังสั้นเอาให้โชคให้มัน
ค่ะ
แนวความฝันของน้องปูเด้อนะครับขอบคุณแม่ตุ้ยหลาย
ค่ะ
ที่เอาความฝันของน้องปูมาแบ่งปันเด้อนะครับ
ค่ะ
ให้สงสัยได้ก็สอบถามมาเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ